สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเรื่องเล่า ครั้งหนึ่ง ในยุคโบราณ มีหญิงสาวชื่อ พิมพ์ เธอคือหญิงงามแห่งหมู่บ้าน แต่โชคร้าย ในวันที่เธอตั้งครรภ์ใกล้คลอด สามีของเธอกลับนำหญิงอื่นมาแทนที่ ทำให้พิมพ์เจ็บช้ำใจจนกระโดดลงสระน้ำเพื่อจบชีวิตตัวเอง แต่ความแค้นในใจของพิมพ์ไม่จบลงที่นั่น วิญญาณของเธอกลายเป็นนางพราย วิญญาณผู้หญิงในน้ำที่เต็มไปด้วยความอาฆาต คนโบราณเชื่อว่า นางพรายจะหลอกล่อเหยื่อโดยเฉพาะชายหนุ่ม ด้วยเสียงเพลงและความงามของเธอ แต่เมื่อใครหลงเชื่อเข้าใกล้ เธอจะดึงพวกเขาลงไปในน้ำลึกจนไม่มีใครรอดกลับมาได้ ในอดีต ผู้คนจะจัดพิธีอุทิศส่วนบุญให้นางพราย เพื่อให้วิญญาณสงบ แต่ในปัจจุบัน เรื่องราวของนางพรายกลับเป็นเพียงตำนานเล่าขานในหมู่ผู้เฒ่า บางคนว่า นางพรายยังคงอยู่ ซ่อนตัวในเงาน้ำ เฝ้ารอผู้เคราะห์ร้ายคนต่อไปที่เธอจะพาไปอยู่ด้วยตลอดกาล